ใครเนี่ยอันนี้อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อชื่อแมวชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อแมวนะเหรอพี่แต่ผมเล่นรหัสพี่เนมพอดีอยู่บ้านพี่เนมแล้วไม่มีอะไรทำสนคอมพี่เนมดีกว่า
ไอแมวยังเกรียน
เกลียนจริง
แล้วเมื่อกี้ดึงออกมา
ตุยแล้วเหรอโอ๊ยไม่ตุยครับแต่ว่า
แมวมันตึงว่ะไอคนนี้มันตึงว่ะแมวมันตึงว่ะเอาหูฟังมาดิแมวตึงว่ะมันตึง
เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นแป๊บพี่ มือคมมาคมมา
もう死んでいる。
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้แล้ว
ได้ยังไงเนี่ย
ผมแยกความล่างแล้วบนก็ตก
ฮัลโหลพี่หนึ่งหนึ่งเป้าผมเล่นรหัสพี่เนมอ่ะ
ใครเนี่ยอันนี้อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อชื่อแมวชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อแมวนะเหรอพี่แต่ผมเล่นรหัสพี่เนมพอดีอยู่บ้านพี่เนมแล้วไม่มีอะไรทำสนคอมพี่เนมดีกว่า
ไอแมวยังเกรียน
เกรียนจริงฮัลโหลพี่
ไม่เน้นตึงครับเน้นเฮฮา
ฮัลโหลพี่พี่เมย์
เอ้ยมึงมึงว่ามึงเฟี้ยวเหรอเฮ้ยเอ้ยมึงจะเอากับมาหลอดเหรอ
พี่เมย์พี่เมย์ไอแมว
นี่แน่
พี่เมย์
มา
ไอแมวเอง
ใครวะ
ไอแมว
แล้วเมื่อกี้ดึงออกมาขึ้นมาทำไมเนี่ยมึงเหรอ
ใช่ผมผมเหงาผมมาหาอะไรทำคอมพี่เนม
ไม่เอาการเอางานแล้วไง
เฮ้ย ไหนๆก็ทำงานเสร็จแล้วมาหาซนคอมพี่เนมเดี๋ยว
นี่เขาไม่ได้ เอาไม่ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
รอรอรอมารับพี่ มือคมมาคมมา
เราอุตส่าห์เชื่อใจเลยช็อตเชื่อใจเลยเมื่อกี้หนูใส่ใจแข็ง
เฮ้ยกลางกลางกลางอย่าลืมกลาง แม่งทิ้งกลางเลย
โอ้ยตุยแล้วเหรอโอ้ยไม่ตุยครับเดี๋ยวไปเปิดไหนเนี่ยเปิดแล้วไหนใครตุยไม่มีนะ
ไอแมวมันตึงว่ะไอคนนี้มันตึงว่ะแมวมันตึงว่ะเอาหูฟังมาดิแมวตึงว่ะมันตึง
เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นแป๊บพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นต่อ ปั่นจิต ผมเป็นเด็กกอบะเด็กกอบะ
โอ้ยไม่ตายเฉยเอาว่ะปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตาย
แกไม่รอดแน่ เฮ้ย
สวย
เขา skill อะไรมั่ง
skill สายเลือดทั้งนั้น
โอ้โห
อุ้ยสวย
อื้อหื อเน้นๆน่ะ
น่ะเต็มขมับ
<laughs> เดี๋ยวผมไปบัฟมันนะ <laughs> เดี๋ยวให้แมวไปบัฟโอ้พี่เล่นอย่างนี้ออกแคร์ดีกว่าพี่
เอออันนี้
โอ้แต่ก็เล่นดีนะน้องมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันผมมาเจอกับผมนี่แหละประเด็นมันก็เลยดูไม่ตึง
อืม บัฟโหดเลยนะ
<laughs>
โอ้พี่พี่เล่นหนีพี่ออกแคนไปเถอะกากเกินไม่ไหวว่ะพี่ เหมือนพี่เป็นเศษขยะที่อยู่ในแคนในเมนเจ
เอ้ยบางเกินเกินอะไรน่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ย พี่แมงวันเข้าคอ
ดีเล่นระยะเล่นระยะเล่นระยะหงุดหงิดหงุดหงิดเล่นระยะให้หงุดหงิด
もう死んでいる。
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อยู่แบบเฉียงข้างเกินโดนได้ไงวะ
ไม่ใช่แล้ว
คนมันจะมามือมันจะมีอ่ะเนาะ
ยิงอย่างนี้ใครยังไม่เชื่อเอาดิ
ฮึบ <laughs> หลอกหลอก
เอาบัก เอาเอายิงยิงยิง แด
อุ้ยโอ้โห
ง โอ้ยอัดตัวอัดตัวเลยปะล่ะ
อุ้ย
พี่เมย์พี่เมย์
อืม
ปุ่มปุ่มรีเมาส์มันรีตรงไหนอะพี่ผมไม่รู้อะ
พี่ฮิว
มันแล้วแต่คนตั้ง เอฟ หนึ่งหรือเปล่า
เอฟ หนึ่งไงกูก็กด เอฟ หนึ่งอ่ะเขาก็ เอฟ หนึ่งกันทุกคนนะเว้ย
มันแล้วแต่บางคนปรับ X บางคนปรับอะไรมันแล้วแต่ถนัด
อ๋อ
แล้วก็มันจะต้องมีรีเมาส์อ่ะคือกดโคตรง่ายอ่ะรีรีเมาส์อ่ะ
เป็นไงพี่รีเมาส์ปุ๊บได้เลยอะ
เอ๋แล้วพี่เนมไปไหนอ่ะฮะ
ทำไมพวกนายชอบเล่นตอนเราไม่อยู่อะ
พี่เมย์พี่เมย์กดท่าตรงไหนอะ พี่เมย์
สวย
ค่ะ
ได้อยู่
แวนแวนล่างแวนล่างเดี๋ยวไปเอาแวนก่อน
มันไปลงอัน
พี่เมย์
อ่ะดันกลางไปเลยดันกลางไปเลยกูปิดแวนเอง
ลูกกิ้ง
พี่เมย์
ไม่ไหวกับมันวะ
พี่เมย์
อะไรแป๊บนึงแมว
โอเค
ไอเดี๋ยวนะอันเลนมันเล่นมันเล่นอะไรวะโยมเหรอเอ๊ะมันเล่นมันเล่นป่าไม่เหรอ
ป่า
ทำไมคลิปเราชนตลอดเลยวะแยกดันคนหนึ่งนะ
ป่า
ผมแยกความล่างแล้วบนก็ตก
ที่ไปไอ้นี่กับไอ้นี่มา
ไปพี่ พี่เมย์อยู่พี่เมย์ก็อารมณ์เสีย
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงที่แมว
<laughs> เป็นเซาซีมันอ่ะ
โอ้พี่ทำไมพี่กากจังอ่ะ พี่อยู่สา
โอ้โห
พี่อยู่สาขาหนึ่ง
ดูพูดว่ะ
พี่พี่อยู่สาขาหนึ่งจริงปะเนี่ยโอ้โหพี่ออกไปเถอะถ้าเล่นเงี้ย
มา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 ใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิ
ผมไม่เอาพี่รู้แพ้รู้ชนะรู้มือพี่ไม่เอาอะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
กากเกิน
เด็ก ฮัลโหลน้องชาย
ได้เล่นนะแมวได้เล่นนะ
ไอ้แมวแม่งกู
พี่เนมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมันด่าใครวะเนี่ยเมื่อกูเห็นเข้ามาเนี่ยมึงใครเนี่ยอ๋อ เอาไปทำอ๋ออ๋ออินเทลเหรอ
ใช่พี่โดนโดนแมวด่าพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออพี่เห็นมานั่งเล่นคอมพี่พักหนึ่งละ
ใช่ พี่ต้องลงหัวหน่อยแล้วพี่อู้งานมาเล่นปะเนี่ย
เรางานเสร็จแล้วเอ้ยอะไรมึงด่าน้องมาดิมาดิแมวมาดิแมวมาดิเฮ้ยนี่
ครับพี่
นี่
โอ้ยเจ็บพี่นี่ทำไมอ่ะ
<laughs> ด่าพูดไม่พอพูดไม่พอ
ขอบคุณครับพี่เนม
อ่ะโดนเองโดนไอ้แมวเหรอ
โดนพี่ผมไม่ได้อันนี้เลยผมปล่อยจอย
โอ้โห เฮ้ยโดนแมวได้ไงนี่นี่ โดนไล่ออกแคร์แล้วนี่โดนแมวนี่ไปอยู่สาขาสีเนี่ย
ผมไม่รับครับไม่รับครับแจกคืน
โอ้โห
ผมบอกผมบอกว่ามามาแก้ใหม่เขาบอกรู้แพ้รู้ชนะรู้มือเลยพี่
รู้แพ้รู้ชนะรู้มือพี่ไม่เอาอะ
<laughs> กูว่าอยู่มันเล่นกับใครปะโอเคเจอกันน้องชาย
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ